พื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมว่าเป็นโอกาสสำคัญนี้นี่ผมไม่อยากจะยื่นเยอะ เพราะว่านาแห้วโมเดลนั้นเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ แล้วก็อยู่ในเขตลุ่มน้ำสาม สี่ ห้า แล้วก็ลุ่มน้ำหนึ่ง สอง ประเด็นมีอย่างนี้ครับ ในการจัดการพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติในลุ่มน้ำสาม สี่ ห้า หรือว่ารถไฟกระบวนที่หนึ่ง ของท่านอรวรรณได้กำหนดไว้เนี่ยฮะ ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าจังหวัดเลยตอนนี้ในคณะกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดโดยท่านผู้ว่าการจังหวัด เป็นประธานแล้วก็มอบหมายให้ท่านณรงค์จันทร์ จีนอำเนี่ยผู้ผู้ดูแลเรื่องนี้ในการประชุมเราได้ผ่าน แล้วก็ได้อนุมัติในพื้นที่สาม สี่ ห้า ก่อนมติคณะรัฐมนตรีสี่หนึ่งเนี่ยไปผมว่าครบหมดละ นะครับ เหลือนั้นก็คือหลังมติคณะรัฐมนตรีสี่หนึ่ง นิดหน่อยครับ ประมาณ สี่ห้าร้อย ไร่ก็อยู่ขั้นตอนต่อไป แต่สาระที่เราจะต้องคุยกันตอนนี้ก็คือว่านาแห้วส่วนใหญ่ที่สำรวจออกมาแล้วเนี่ยเกือบแสนไร่ อยู่ในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ เขาเรียกว่าดำเนินการต่อยังไงในโครงการนาแห้วโมเดลก้าวต่อไปอย่างไรให้มั่นคง เหมือนท่านประธานท่านรองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เกริ่นนำไว้เนี่ยน่าสนใจมากว่า เราจะต้องเดินต่อยังไง ให้มันมั่นคง ในพื้นที่วันนี้เราคุยกันเลยครับ ป่าสงวนแห่งชาติที่อยู่ในเขตลุ่มน้ำหนึ่งสอง มติ คทช มติคณะรัฐมนตรี ยี่สิบหก พย หกหนึ่ง ได้รองรับมาตรการการดำเนินการไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่างไร แล้วจะเดินต่อยังไง ผมว่า ช่วงแรกนี่ยังผมอยากจะให้ ผู้ที่ทำเรื่องนี้และมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้เรื่องคทช เนี่ยได้ให้ข้อมูล เกี่ยวกับคทช การดำเนินการในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำหนึ่งสอง ในกระบวนการที่สามหรือรถไฟกระบวนที่สามนะครับ ผมขอเรียนเชิญท่านผอ.อรวรรณ ปัญญา อภรวิทยาเนี่ยได้ได้ได้ให้ข้อมูลได้แนวทางหน่อยซิว่า นาแห้วโมเดลถ้าจะเดินไปลุ่มน้ำหนึ่งสอง มาตรการที่ท่านมีอยู่เนี่ยมันเดินไปได้หรือยังมีเครื่องมือจริงหรือไม่มันจะมั่นคงจริงหรือเปล่านะครับขอเรียนเชิญครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านยลชาญ ดิฉันดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมา พูดคุยกันในประเด็นของนาแห้วโมเดล เพราะว่าถ้าพูดเรื่องนาแห้วโมเดลเนี่ยก็คงต้องย้อนไปเมื่อ สามปีกว่าที่ผ่านมานะคะ นาแห้วเป็นเป็น ที่แห่งหนึ่งที่ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลุ่มน้ำหนึ่งสองในหลายๆแห่งของของประเทศนี้นะคะประเทศไทยเนี่ย ในส่วนของการแก้ไขปัญหาเนี่ยอย่างที่ท่านยลชาญได้ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่เนี่ยว่าถ้ากรณีเป็นลุ่มน้ำสามสี่ห้าเนี่ย
ทนายพูดมันเสียงไม่ออกนะ ไม่หมายถึงว่า ไม่
ตัวนี้เริ่มตั้งแต่ปีห้าเจ็ดที่ที่มีทางคสช.เข้ามานะคะแล้วก็เริ่มคทช.เนี่ยก็ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแต่ในช่วงแรกเนี่ยเราทำกันเฉพาะในส่วนลุ่มน้ำสามสี่ห้านะคะพอลุ่มน้ำสามสี่ห้าแก้ไขไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็มาเติมในส่วนที่มีปัญหาอีกนะคะก็คือในลุ่มน้ำหนึ่งสองแล้วก็ได้มีการ จริงๆในลักษณะเดียวกันนาแห้วโมเดลเนี่ยมีมีหลายจังหวัดทีเดียวนะคะที่ทำไม่ว่าจะเป็นที่แม่แจ่ม แม่ฮ่องสอนเชียงรายนะคะก็จะมีลักษณะทำนองเดียวกันที่ที่จะมีในลักษณะของลุ่มน้ำหนึ่งสองเนี่ยที่จะยังอยู่ไม่ไม่ชัดเจนนักในการที่จะแก้ไขปัญหา ก็ได้มีการเก็บรวบรวมนะคะมวลปัญหาแล้วก็เอามาดูกับ กฎระเบียบกฎหมายที่กรมป่าไม้มีอยู่นะคะแล้วก็ได้มีการนำเสนอในในส่วนของการแก้ไขปัญหานะคะให้ให้ครบถ้วนในทุกประเภทของพื้นที่จนออกมาเป็นมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกหนึ่ง ซึ่งมติ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกหนึ่ง เนี่ย เอ่อเราเสนอผ่านในในใน ความเห็นชอบของคทช.คทช.ใหญ่ก่อนนะคะโดยรถไฟขบวนที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเอ่อที่ดำเนินการไป ที่ท่าจังหวัดเลยนี่ก็เกือบจะจะเรียบร้อยจนหมดละ ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่อยู่ในลุ่มน้ำหนึ่งสองในลุ่มน้ำสามสี่ห้าแต่อยู่หลังปีสี่ห้านะคะเราเราจะแบ่งกรอบของของเอ่อการแก้ไขปัญหาเนี่ยเป็นในเรื่องของช่วงเวลาในการเข้าเอ่อ ครอบครองที่ดินหรือการใช้ที่ดินนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่เราใช้ในการเป็นปัจจัยที่จะแบ่งในส่วนนี้ก็คือเรื่องชั้นคุณภาพลุ่มน้ำนะคะเพราะว่า ในในการใช้ชั้นคุณภาพลุ่มน้ำเนี่ยมีมติครม.นะคะซึ่งคนที่ดูแลเรื่องมติครม.เรื่องการจัดชั้นคุณภาพลุ่มน้ำหรือจะเรียกง่ายๆว่าเป็นผู้คุ้มกฎเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่กรมป่าไม้นะคะผู้คุ้มกฎจริงๆเนี่ยจะเป็นตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของสผ.นะคะ ที่เป็นเป็นคนดูแลเรื่องนี้แต่กรมป่าไม้เองเนี่ยก็จะต้องรับนโยบายตัวนี้เนี่ยมาเป็นมาตรการ ในการพิจารณาที่จะบริหารจัดการในพื้นที่นะคะดังนั้นในในการแบ่งขบวนรถไฟที่เราเรียกกันนะคะในส่วนของคทช.เนี่ยก็จะออกเป็นขบวนที่หนึ่งนะคะก็คือสามสี่ห้าก่อนมติสามสิบมิถุนายนสี่หนึ่งนะคะขบวนที่สองเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำสามสี่ห้าที่อยู่หลังมติสามสิบมิถุนายนสี่หนึ่ง แล้วก็วันนี้ที่เราอยากจะพูดถึงกันค่อนข้างจะเป็นประเด็นที่ที่จะพูดกันในวันนี้นะคะก็คือรถไฟขบวนที่สามขบวนที่หนึ่งถึงสามเนี่ยจะเป็นของกรมป่าไม้ขบวนที่สี่เป็นของกรมอุทยานนะคะแล้วก็ขบวนที่ห้าเนี่ยเป็นของเอ่อ ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าป่าเลน แต่นี้ในส่วนของรถไฟขบวนที่สามเนี่ยเราก็จะมีสองโบกี้นะคะก็คือ คนที่ใช้พื้นที่อยู่ในลุ่มน้ำหนึ่งสองก่อนปีสี่ห้ากับหลังปีสี่ห้านะคะ อย่างที่ดิฉันเรียนว่าเราจำเป็นต้องแบ่งในในส่วนของช่วงเวลานะคะในการเข้าใช้ประโยชน์และ ในส่วนของชั้นคุณภาพลุ่มน้ำนะคะเป็นตัวปัจจัยที่เราใช้ในการนำเสนอเพื่อที่จะวางมาตรการนะคะในการใช้พื้นที่นะคะในใน การแก้ไขปัญหาในส่วนของพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติทั้งหมด ดิฉันฟัง วัตถุประสงค์โครงการความคาดหวังผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ดิฉันฟังแล้วดิฉันก็ ดีใจที่ สิ่งที่เราช่วยกันทำมาช่วยกันคิดมาแล้วก็ร่วมมือกันทำมาตั้งตั้งแต่เริ่มนะคะที่ มี นาแห้วโมเดลมาเนี่ย ดิฉันฟังดูจากที่ความคาดหวังกับประโยชน์ที่ได้รับเมื่อสักครู่ที่ ทางดอกเตอร์สีฟ้านะคะได้ได้นำเรียนเมื่อสักครู่ เราตอบโจทย์ได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวหรืออยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจ นะคะในการแก้ไขปัญหา ทั้งนี้ก็จาก ความร่วมมือของของทุกภาคส่วนนะคะที่ที่ช่วยในการขับเคลื่อนเรื่องนี้แล้วอย่างหนึ่งที่ดิฉันเห็นตั้งแต่วันแรกที่ดิฉันไป แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ที่ที่นาแห้ว เอ่อคนที่นาแห้วนะคะน่ารักมากน่ารักมากจนจนทีมงานที่ฉันพูดกันว่า เราเราต้องช่วยดูแลเขาให้เต็มที่ถ้าราษฎรเองมีความประสงค์แล้วก็ เอ่อ ตั้งใจที่จะให้ความร่วมมือแล้วก็เข้าใจในหน้าที่ของกรมป่าไม้เนี่ย เราเราต้องช่วยเขาให้ให้ถึงฝั่ง เราต้องทำให้เขาอยู่ได้อย่างมีความสุขแล้วก็ยั่งยืนในขณะเดียวกันเราก็ขอความร่วมมือเขาในการช่วยเราดูพื้นที่ป่าด้วยนะคะตอนนี้มาพูดถึงรายละเอียดกันนะคะว่ากรมป่าไม้เนี่ยหลังจากที่ออกมาตรการหรือหรือเอ่อออก มติครม.แล้วเนี่ยในส่วนของลุ่มน้ำหนึ่งสองเนี่ยเราเดินถึงไหนแล้วมีมาตรการที่ชัดเจนไหมนะคะเมื่อวานดิฉันก็ได้คุยกับทางคุณยลชาญไปไปบางส่วนอยากเรียนอย่างนี้ค่ะ ทั้งหมดที่เอาเข้ามติครม.นะคะ ท่านผู้ที่เขียนมติครม.ท่านนี้ก็จะเป็นท่านที่ เขียนมาตั้งแต่สามสิบมิถุนายนสี่หนึ่งแล้วท่านก็มาเขียนต่อในมติยี่สิบหกพฤศจิกายนหกหนึ่งนะคะก็คือท่านที่ปรึกษากรมป่าไม้ ผอ.กฤษณะพฤกษวรรณซึ่ง นับว่าเป็นความโชคดีที่ในการเขียนมติครม.ตัว ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกหนึ่ง เนี่ยเป็นการต่อยอดจากมติ สามสิบ มิถุนายน สี่หนึ่ง แล้วเอามาแก้ไขปัญหาต่อโดยที่เราไม่ต้องเริ่มต้นใหม่เรามีข้อมูลการใช้ที่ดินของราษฎรตั้งแต่เริ่ม ในในตัว สามสิบ มิถุนาเองเนี่ยเราก็ทำผังแปลงที่ดินเอาไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นพอมติ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกหนึ่ง ออกมาเนี่ยเราสามารถต่อยอดในตัว สามสิบ มิถุนาสี่หนึ่ง ได้นะคะในในหลายส่วนโดยโดยทีเดียวนะคะ ส่วนที่เอ่ออยู่ก่อน สามสิบ มิถุนาเนี่ยเราจะมีผังแปลงที่ดินกับบัญชีรายชื่อน่ะส่วนหนึ่งแต่เนื่องจากการแก้ไขปัญหาอย่างที่ดิฉันนำเรียนว่า เราใช้ช่วงเวลาในการเข้ามา ซึ่งอีกเส้นหนึ่งที่เราใช้พิจารณาก็คือ ช่วงที่คสช.เข้ามาหรือเอ่อคำสั่งที่ หกสิบหกทับห้าเจ็ด ดังนั้นเนี่ยในในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันจะมีในในสองส่วนนะคะทั้งในส่วนที่อยู่ก่อนและอยู่หลัง แต่ทั้งหมดทั้งมวลของมติครม.ที่เขียนออกมาเนี่ย เรามีวัตถุประสงค์หลักไม่ว่าจะตั้งแต่ สามสิบ มิถุนาหรือ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกหนึ่ง นั่นก็คือเราต้องการให้ราษฎรได้อยู่อาศัยอย่าง ถูกต้องนะคะแล้วก็ยั่งยืน อยู่ร่วมกับป่าได้อย่างถูกต้องแล้วก็ยั่งยืนซึ่งนั่นหมายความว่า สิทธิและหน้าที่ของราษฎรเองที่มีอยู่เนี่ยอย่างที่ดิฉันได้เห็นในวัตถุประสงค์ที่บอกว่าจะเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจถึงสิทธิของพลเมืองนะคะด้านที่ดินป่าไม้ เมื่อเขาเข้าใจถึงสิทธิและทราบถึงหน้าที่อันนี้น่ะก็จะมี ความยั่งยืนตามมาซึ่งอันนี้เป็นเป็นธีมหลักหรือเป็น จุด หลักๆที่ใช้ในการนำมาเขียนในในมาตรการของของตัว รถไฟขบวนที่สามนี้นะคะหรือขบวนที่ที่หนึ่งที่สองตอนนี้ถามว่าในส่วนนี้มีความชัดเจนเรื่องการ แนวทางในการจะแก้ไขปัญหาในลุ่มน้ำหนึ่งสองซึ่งจังหวัดเลยเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในลุ่มน้ำหนึ่งสองเกือบทั้งหมดนะคะ รถไฟที่ดิฉันนำเรียนเนี่ยถ้าเป็นในลุ่มน้ำสามสี่ห้าเนี่ยกรมป่าไม้จะใช้มาตราสิบหกนะคะของกรมป่าไม้อันนั้นก็มีความชัดเจนในส่วนนั้นส่วนในลุ่มน้ำหนึ่งสองเนี่ยกรมป่าไม้จะใช้มาตราสิบเก้านะคะ มาตราสิบเก้าที่กรมป่าไม้ใช้เนี่ยแล้วก็ยังมีแบ็คในส่วนของมติครม.ที่เขียนกำกับในรายละเอียด ของของการดำเนินงานนะคะใน ส่วนลุ่มน้ำหนึ่งสองที่กรมป่าไม้ได้ดำเนินการสำรวจไว้แล้วเนี่ยมาตรการที่จะนำมาดำเนินการเนี่ย มีรายละเอียดครบถ้วนทั้งหมดสามารถเดินได้เลยนะคะ เอ่อคืออย่างนี้ค่ะในส่วนที่ที่เป็นลุ่มน้ำหนึ่งสองเนี่ยเราจะทำการจัดระเบียบการใช้พื้นที่นะคะสาเหตุที่เราต้องทำการจัดระเบียบเนี่ยเพื่อที่จะได้เดินไปถึงการรับรองการอยู่อาศัยทำกินตรงนี้ได้เพราะว่าในลุ่มน้ำหนึ่งสองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะมีมาตรการในการใช้ประโยชน์ที่ดินตรงนี้เนี่ยอย่างที่ดิฉันนำเรียนว่าเขาจะมีมติครม.เรื่องการใช้พื้นที่ลุ่มน้ำซึ่งกรมป่าไม้เองเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามนะคะดังนั้นในขั้นตอนของการจัดระเบียบเนี่ยกรมป่าไม้จะตั้งหัวหน้าโครงการในแต่ละ
ครับครับท่านผอครับท่านผอครับขอบคุณมากอ่าคือตัวนี้ท่านผอยืนยันชัดว่าตามมติครม.เนี่ยสามารถจะจะเดินต่อตามคทช.ในรถไฟขบวน
ค่ะ ค่ะ
ที่สามลุ่มน้ำหนึ่งสองได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผอยังมีเวลาที่จะต้องลงรายละเอียดนะครับช่วงนี้เนี่ยผมว่า
แล้วก็ ค่ะ อ๋อโอเค
ต้องต้องขออนุญาตท่านผอนะครับต้องขอบคุณมากๆว่าเป็นการให้ข้อมูลที่ครบถ้วนเดี๋ยวเวลาลงรายละเอียดยังไงในทางปฏิบัติเดี๋ยวคงคงอยู่อีกอันจะจะให้ให้โอกาสอีกในครั้งต่อไปนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ อ่าโอเคค่ะ
ช่วงนี้ผมว่าให้ต่อเนื่องเลยดีกว่าผมว่าผมท่านผอครับผมอยากจะคุยกับเจ้าของพื้นที่ผู้ผู้ที่ยังดูแลพื้นที่ตรงนี้แหละครับเมื่อกี้ผมเห็นตัวเลขน่าจะตรงกันแล้วครับน่าตกใจนะ ว่าจังหวัดเลยพื้นที่ป่าที่เหลือคำว่าเหลือเนี่ยเหลือหมายถึงว่าเหลือที่ ที่ประชาชน ที่มันเสื่อม